สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมพบกับร้านน๊อตโซล่าเซลล์นะครับวันนี้เรามีโอกาส มาติดตั้งโซล่าเซลล์ที่บ้านโคกพวงอำเภอหนองบุญมากจังหวัดนครราชสีมานะครับผม นี่ครับผมเป็นชุด โซล่าเซลล์ดูดน้ำบาดาลDC brushless 1,500 วัตต์นะครับผม6แผงด้วยกัน ขณะนี้ก็ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนี่ครับผมบรรยากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน จะตกไม่ตก <laughs> ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับผมเมื่อช่วงเช้าก็ตกลงมานะครับแต่เราก็ทำงานได้นะเพราะว่าไม่แรง เนี่ยครับอยู่ท่ามกลาง ป่ามันเป็นสวนมันนะผม นี่ครับต้องการ น้ำบาดาลใช้ในหน้าแล้งนะครับผมแล้วก็ ต้องการประหยัดระยะยาวนะครับไม่อยากเสียค่าไฟ พื้นที่ตรงนี้ก็ไฟฟ้าเข้าถึงนะครับผมนี่ครับมีสายไฟ เป็นไฟ AC ไฟบ้านทั่วไปนะครับผม ทางลูกค้า จะลงเป็น submerse AC ก็ได้นะครับAC ก็จะเป็น submerse ทั่วไปนะครับ ใช้ไฟฟ้า แต่ว่าต้องเสียค่าไฟทุกเดือนนะครับทางลูกค้าก็ หวังระยะยาวต้องการประหยัดต้นทุนนะครับผมไม่อยากเสียค่าไฟ ก็เลยเรียกใช้บริการ ทีมงานของร้านเราให้มันติดตั้งให้นะครับผมนี่ครับเป็น ปั๊ม2แรง6แผงขณะนี้เราก็ จะหย่อนท่อเพิ่มนะครับเพราะว่าบ่อนี้เราหย่อนไปทั้งหมดด้วยกัน6ท่อน6ท่อนก็อยู่ประมาณ24เมตรเป็นบ่อบาดาลเจาะขนาด6นิ้วนะครับผมเจาะความลึกไปทั้งหมด70เมตรแต่น้ำดันขึ้นมาสูงนะครับ น้ำดันขึ้นมาประมาณ2เมตร ปรากฏว่าลองดูดดูประมาณสัก1ชั่วโมงนะครับผมน้ำขาด ก็ถือว่าไม่ขาดนะครับแต่ว่าน้ำเติมทันอยู่นะครับแต่ว่า จะสะดุดเพราะว่าจะมีช่วง เบาบ้างแรงบ้างนะครับผมอาการนี้ก็คือ น้ำซึมมาไม่ทันตัวปั๊มนะครับเราก็จะหย่อนเพิ่มลักษณะของการหย่อน เราก็หย่อน เพิ่มได้นะครับเพราะว่าสเปคปั๊ม ตัวนี้จะอยู่ที่ 15.5 คิวนะครับผมเป็นปั๊มตัวอ้วนท่อออก2นิ้ว นี่ครับผมหย่อน ลึกได้สูงสุดก็คือ65เมตรนะครับผมปั๊ม2แรง นี่ครับ เป็นท่อเกลียวนอกเกลียวในขนาด2นิ้วนะครับ2เส้น หย่อนเพิ่มอีก2ก็เป็น32เมตรนะครับผมจาก24เมตร นี่ครับวิธีการหย่อนก็ เราก็จะทำเป็น เกลียวนอกเกลียวในนะครับผม เวลา จะเพิ่มหรือว่าเวลาจะ ถอดนะครับมันก็ง่ายนะครับ นี่ครับ ส่วนแผงตัวนี้จะเป็นแผง mono นะครับผม mono half cell หลังใส ตัวนี้ขนาด 360 วัตต์ แล้วก็เป็นปั๊ม แบรนด์แฮนดูโร่2แรงนะครับผม 1,500 วัตต์ นี่ครับ โครงสร้างก็จะเป็นเหล็กชุบ zinc galvanize นะผม เป็นโครงสร้างของ ตัวละแผงโซล่าเซลล์อนาคตก็ จะดันสปริงเกอร์แล้วก็สายน้ำหยดนะครับผมจะทำเป็นแท้งเก็บน้ำนะครับ เพื่อจะ กักเก็บน้ำใช้ในตอนช่วงกลางคืนนะผมเวลาเราจะ รดน้ำดันสปริงเกอร์นะครับเพราะว่า ใช้ตอนกลางคืนมันก็จะ ชุ่มดีกว่าเราจะมาลดตอนกลางวันนะครับ นี่ครับ วันนี้มากับทีมช่างผู้ชำนาญงาน <laughs> แต่ไม่ชำนาญการ <laughs> ทำงานนานเนี่ย ช่างผู้ทำงานนานแต่ไม่ชำนาญการ <laughs> นี่ครับ ทีนี้ก็หมุนเข้าไปเลยนะผมนี่ครับเป็นข้อต่อเกลียวนอกเกลียวใน เวลาท่านใดนะผมที่ติดตั้งมาแล้วหรือว่ายังไม่ติดตั้งนะครับผม ถ้าเกิดน้ำขาดเราก็สามารถเพิ่มได้ตลอดเวลานะครับ เนี่ยผมเพิ่มลงไปทีละท่อน2ท่อนนะครับผมไม่ต้องหย่อนลึกเราสังเกตดูที่น้ำ ถ้าเกิดน้ำทันน้ำพอใช้นะครับผม ตัวปั๊มดูดได้ ถือว่าแรงนะครับเราก็ไม่ต้องหย่อนลงไปลึก เพราะถ้าเกิดเราหย่อนลงไปลึกนะผมมันก็จะ คิวน้ำจะลดลงน้ำก็จะ ได้น้อยนะผมแต่ละชั่วโมง นี่ครับหย่อน ลงไปพร้อมกับสายไฟแล้วก็เชือก บ่อนี้เป็นบ่อเจาะใหม่นะผมไม่เคยใช้งานมาก่อน เป็นบ่อเจาะ รถเล็ก รถน้ำวนนะครับ ไม่เคยใช้งานไม่เคยเป่ามาก่อน น้ำตอนแรกอาจจะ ยังไม่เปิดนะผมบ่อบาดาลยังไม่เปิด พอเราใช้งานไปสักระยะหนึ่งนะผมบ่อบาดาลก็จะ เปิดขยายตัวขึ้นนะผมปริมาณน้ำที่ อยู่บริเวณรอบข้างก็จะ มารวมที่บ่อเรานะครับนี่ครับ เพราะว่าพื้นที่ตรงเขต ในหมู่บ้านนะครับมีบ่อบาดาลอยู่หลายเจ้า อันนี้ก็จะเป็นอีกบ่อหนึ่งนะผมอยู่ระยะทางก็ติดกันนะครับ นี่ครับห่างกันก็ไม่ถึง50 เมตร นี่ครับเขตนี้มีแต่บ่อบาดาลเยอะมากนะครับ น้ำก็ถือว่าโอเคครับน้ำจืดน้ำดี แต่ รอเพียงบ่อบาดาลเปิดเท่านั้นนะครับหลุดไปสักระยะหนึ่งก็จะ ถือว่าลงตัวนะครับ นี่ครับการลง submerse แล้วก็ปิดฝาปากบ่อนะครับ สำหรับวิธี ติดตั้งนะครับถ้าเกิดท่านใดที่ติดตั้งไม่เป็นนะครับผมสั่งเป็น ชุดประกอบส่งไปนะครับติดตั้งไม่เป็นก็สามารถโทรมาสอบถามทีมงานเราได้นะครับวิธีการหย่อนวิธีการ ทำโครงสร้างนะครับผม เนี่ยทาง ลูกค้า ก็นั่ง <laughs> นั่งเฝ้า ดูน้ำเลยครับผมนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับคุณพี่
สวัสดีค่ะ
ครับผมอยู่บ้านโคกพวงเนาะพี่เนาะ
ค่ะครอบครัวหมู่สองค่ะ
หมู่สอง
ค่ะ
แถวนี้ไม่ค่อยมีโซล่าเซลล์นะผม
ค่ะไม่ค่อยมีค่ะไม่ค่อย
ไม่ค่อยมีแล้วก็ หมู่บ้านนี้ก็ประมาณ3เจ้า
ค่ะประมาณสามเจ้า
ที่เห็นมานะครับผม อยาก เมื่อก่อนนี่ตอนเจาะนี่เพื่อนบ้าน
ค่ะ
แต่
อืม
เราอยากใช้โซล่าเซลล์นะครับผมระยะยาวแต่ เขตนี้ยังไม่แพร่หลายนะครับ แนะนำให้เป็นปั๊มไฟฟ้า แต่คุณพี่มาคิดระยะยาว
ค่ะไม่อยากเสียค่าไฟประจำเดือนค่ะไม่อยากมีอะไรนะเขาเรียกอะไรนะไม่อยากผ่อนสูง <laughs>
ผ่อนส่งแล้วเพราะว่าถ้าเกิดเราใช้ปั๊มไฟฟ้าหนึ่งเลยคือ หรือว่าเป็นปั๊ม AC ทั่วไปเนี่ย หนึ่งเลยเราต้องเสียทุกเดือนอยู่แล้วนะครับผมอยู่ที่เราจะเปิด ยังไงก็หลักพันขึ้นแน่นอนนะครับสำหรับค่าไฟที่จะเสียนะ แต่ถ้าเป็น โซลาร์เซลล์มันลงทุนครั้งแรกอาจจะสูงนะครับแต่ระยะยาวนี่ถือว่าคุ้มนะครับผมไม่ต้องเสีย ค่าไฟแล้วก็ค่าน้ำมันนะครับนี่ครับ สำหรับพื้นที่ตรงนี้จะปลูกอะไรครับพี่เนี่ย
ว่าจะลงข้าวโพดด้วยเขานะคะ
เป็นข้าวโพดน้ำหยดใช่ไหมครับ
ค่ะข้าวโพดน้ำหยดค่ะแล้วก็ ถ้าเก็บเกี่ยวข้าวโพดก็คงจะเป็นมันค่ะปลูกมันน้ำหยดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ๋อ ครับ แจ๋วเลยมีน้ำฟรีใช้ <laughs> โอเคนะครับผมนะครับพื้นที่
<laughs>
เราก็มีโอกาสนะครับมาติดตั้งเขตนี้ถือว่าค่อนข้างจะบ่อยนะครับบ่อย วันนี้ก็เป็นบ่อแรกนะครับผมก็มีงาน
เชื่อใจช่างได้ค่ะ
<laughs> ครับผม
มาดูงานได้ค่ะใกล้
ครับใครอยู่ละแวก เขตหนองบุญนาคนะครับผมนะครับสามารถแวะมาดูงานได้หรือว่าคอนบุรีนะครับผมเขตนครราชสีมานะครับ มาดู โซล่าเซลล์นะครับใช้งาน จริงนะครับว่าใช้ดีหรือเปล่าใช้งานประมาณไหน ทีนี้เราก็เหลือ เปิดน้ำลองนะครับลองดูว่าจะขาดหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาลองดูด้วยกันเลยนะผม เปิดเลยนะครับผม ว้าวนะครับผมมาแล้ว เป็นท่อออก2นิ้วนะผมบ่อนี้เราไม่ได้โหลดนะครับ เพราะว่าน้ำอยู่ไม่ลึก เราใช้เป็นท่อ2นิ้วนะครับผม นี่เลยปริมาณน้ำสเปคปั๊มก็ 15.5 คิวนะครับ 15,000 ลิตร ต่อชั่วโมง นี่ครับเราหย่อนลึกก็จะลดลงตามระดับที่เราหย่อนนะครับผม ก็ถือว่าใช้ได้นะผมไหลขนาดนี้ ใช้ได้ไหมพี่ ได้อยู่เนาะครับ นี่ครับเป็นพลังงานสะอาดพลังงานฟรีนะผม ไม่ต้อง หนวกหูเครื่องรถไถนานะครับแล้วก็ไม่ต้องเสียค่าไฟ ไม่ต้องแล่นวิ่งไปซื้อน้ำมันนะพี่เนาะ <laughs> นี่ครับเป็นโซล่าเซลล์นะครับ2แรง6แผง สำหรับสเปคปั๊มตัวนี้4แผงนะครับผมใช้งานได้3แผงก็ใช้ได้นะครับ ถ้าอยากให้กระแสเสถียรยิ่งขึ้นหรือว่าอยากให้แดดอ่อนๆก็ไหล เราก็ใช้เป็น6แผง มันก็จะนิ่งขึ้นนะครับผม นะครับ ก็ไม่น่าจะขาดนะผมทีนี้ น่าจะโอเคเลย นี่ครับอยู่ ตามกลาง ป่ามันนะผม สำหรับท่านใดนะผมที่ สนใจนะครับอยากจะสั่งซื้อ โซล่าเซลล์นะครับหรือว่าอยากจะแวะไป หาที่ร้านนะผมก็แวะ เข้าไปได้นะผมร้านก็อยู่อำเภอ ขามสแกแสงจังหวัดนครราชสีมานะครับผมร้านช่างน็อตโซล่าเซลล์ สามารถเข้าไป ดูงานที่ร้านได้นะครับเรามีบ่อบาดาลจริงให้ทดลองนะครับอยู่2บ่อด้วยกัน อยู่หลังร้านสามารถไปดูงานได้นะครับงานจริง ว่าไหลประมาณไหนนะครับผมแล้วก็ปั๊ม แล้วก็แผงโซล่าเซลล์นะครับอุปกรณ์โซล่าเซลล์ต่างๆที่เราจำหน่ายก็ เป็นสินค้ามีมาตรฐานแน่นอนนะครับเกรด A แล้วก็มีการรับประกันลูกค้านะครับ นี่ครับ2 ปีด้วยกันนะครับสำหรับ ปั๊มน้ำโซล่าเซลล์ ส่วนแผงนะครับรับประกันไฟ25 ปีรับประกันโครงสร้าง10 ปีนะผมไฟไม่จ่าย หรือว่าระบบช็อตนะผมอย่างนี้เราเคลมให้ใหม่นะผมสำหรับแผงโซล่าเซลล์ ก็ถือว่าไหลโอเคนะครับผม สำหรับช่างนะผมที่จะสั่งซื้อไปติดตั้งให้ลูกค้านะครับ ไม่มีความรู้ท่านสามารถสั่งเป็นชุดประกอบส่งได้นะผมไม่มีความรู้ด้าน ประกอบกล่อง control นะครับ วิธีการตั้งติดตั้งนะครับไม่มีความรู้ สามารถสั่งเป็นชุดประกอบส่งแล้วก็ไปติดตั้งให้ลูกค้าได้นะครับผมเราก็จะขาย เน้นขายราคาส่งนะครับราคาถูกนะครับแต่ว่าเน้นจำนวนนะผมนะครับ สามารถสั่ง ซื้อจาก ทางร้านเราได้นะครับ สำหรับเบอร์โทรติดต่อ 0802794699 นะครับผมร้าน ช่างน็อตโซล่าเซลล์ใคร มีคำถามนะครับก็โทรมาถามได้หรือว่า add ไลน์นะครับเบอร์โทรได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ ทางร้านเราก็ขอตัวลา ไปก่อนนะผมนะครับพร้อมกับ บรรยากาศ2แรง6แผงนะครับ นี่ครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ